สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนที่สักหน่อยวันนี้ พอดีนั่งเฝ้าฟาร์มอยู่ เนื่องจากตอนนี้กำลังหมักขี้เลื่อยอยู่นะครับ เพื่อจะทำก้อนเห็ดขอนกับเห็ดนางรม M3 นะครับ เป็นนางรมอีกตัวที่น่าทำมากและดอกก็สวยรสชาติดีด้วยนะครับ แต่วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องของเห็ดฟางนะครับ เรื่องของเห็ดก้อนเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าใครนะที่สนใจเรื่องเห็ดก้อน เดี๋ยวจะนำความรู้เรื่องเห็ดก้อนมาถ่ายทอดให้อีกทีนะครับ เห็ดก้อนก็จะนางรมนางฟ้าเห็ดขอนก็ว่ากันไปนะครับ ว่าตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกที แต่วันนี้เราอยู่กับหัวข้อเรื่องของเห็ดฟางนะครับ ที่ฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนหลายคนเห็ดผ่านมาหลายวันยังไม่ออกนะครับ หรือใครที่เคยเห็ด 3 วันจับเม็ด 5 วันจับเม็ด แต่ทำไมผ่านมาเป็น 7 วัน 10 วัน เห็ดยังไม่ออกนะครับหลายคนก็จะวิตกกังวลนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วเห็ดจะมาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราพากันไปไล่เรียงกันนะครับว่าสาเหตุนี้น่าจะเกิดจากอะไรบ้าง และวิธีการแก้ไข หรือการป้องกันทำได้อย่างไรบ้างสำหรับฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอยึดหลักตามที่เคยพูดไว้นะครับ ว่าเห็ดต้องการ 4 ปัจจัยหลัก คือแสงอุณหภูมิความชื้น และสภาพอากาศนะครับ ก็แสงก็คือแสงจากสภาพด้านนอกที่ส่องเข้าไปในโรงเรือนที่เพียงพอนะครับ แต่ไม่ใช่มากเกิน เพียงพอคือเท่าไหร่นะครับ เพียงพอคือแสงที่มีลักษณะส่องเข้าไปแล้วพออ่านหนังสือออก นี่คือเห็ดแสงที่เห็ดฟางต้องการนำไปสร้างดอกนะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็คืออุณหภูมิจะต้องอยู่ในระหว่าง 28 จนถึง 34 องศา เห็ดจะสามารถติดเม็ดได้ดีแต่ทีนี้อุณหภูมิเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอาประหลอดไปเสียบโรงเรือนแล้ว อุณหภูมิตรงนั้น34 องศาเห็ดถึงจะออกนะครับ แต่อุณหภูมิที่กล่าวถึงมันหมายถึงอุณหภูมิที่ใช้ประหลอดนะครับ ไปเสียบบนชั้นเพาะแต่ละชั้นนะครับ ต้องอยู่ในระหว่างตั้งแต่เอาจริงๆ ถ้าเริ่มต้นก็ไม่ควรต่ำกว่า 30 หรือ 32 องศานะครับ หรือ33 34 องศานะครับก็จะเป็นอุณหภูมิตั้งต้นตั้งแต่หลังตัดใยและเริ่มที่จะติดเม็ดเนี่ยก็ควรอุณหภูมิสูงสักระยะนั้นไว้ก่อน เพราะว่าในระหว่างทางกว่าจะเก็บเห็ดกว่าเห็ดจะติดเม็ดกว่าจะโต อุณหภูมิในชั้นเพาะและเปลือกมันจะเสื่อมลงมาเรื่อยนะครับ ถ้าไปตั้งต้นรอบแรกเลยอุณหภูมิในชั้นเพาะ 30 องศา กว่าเห็ดจะติดเม็ดกว่าจะได้เก็บกว่าจะจบรอบนะครับ เดี๋ยว เห็ดเราจะได้เก็บไม่นาน เพราะว่าสภาพวัสดุเพาะมันจะเสื่อมได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นควรไม่ต่ำกว่า 34 องศาในครั้งแรกที่หลังจากตัดใยนะครับสำหรับอุณหภูมิชั้น แสงอุณหภูมิไปแล้วนะครับแต่อุณหภูมิเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ อุณหภูมิที่เกิดจากการหมุนเวียนอากาศในโรงเรือนนะครับ ที่เราเอาประหลอดไปเสียบโรงเรือนนั่นแหละเขาเรียกอุณหภูมิในโรงเรือน อย่างที่ 2 คุณอุณหภูมิชั้นเพาะก็คือที่ให้เอาประหลอดไปเสียบชั้นเพาะนะครับ ตัวที่ 3 คืออุณหภูมิจากสภาพแวดล้อมคือด้านนอก ตัวนี้จะมีผลอย่างมากนะครับ ที่จะส่งผลให้ภายในโรงเรือนของเราเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่คือตัวอุณหภูมิหลักนะ ถ้าหน้าร้อนอุณหภูมิข้างนอกเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ในโรงเรือนเนี่ยมีความร้อนสะสมที่เพียงพอหรืออาจจะมากเกินไปนะครับ นี่คือเรื่องของอุณหภูมิ 3 ตัวนะครับต่อไปเรื่องความชื้นครับ ความชื้นก็คือความชื้นที่อยู่บนแปลงเพาะนะครับ ไม่ใช่ความชื้นที่อยู่ตามพื้นโรงเรือนนะครับ ความชื้นที่อยู่บนแปลงเพาะเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 70-80% ซึ่งเป็นความชื้นที่เห็ดฟางเขาชอบนะครับ และสามารถติดดอกนะครับ แต่ถ้าเป็นความชื้นระดับ 90% ขึ้นไป จะเป็นของตระกูลเห็ดก้อนเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนะครับ เห็ดภูฐาน เห็ดขอนนะครับ ตัวนั้นถ้าเราลดน้ำมากเกินไปก็ต้องรอจังหวะที่ความชื้นเขาลดมาอยู่ในความชื้นที่เขาต้องการคือ 70-80% ก่อน แล้วเขาค่อยจะเริ่มติดเม็ดมานะครับ อย่างที่ 4 ตัวกระตุ้นนะครับ หลังจากตัดใยสำคัญมาก ถ้าตัวนี้ไม่มีนะครับ เส้นใยเห็ดจะเดินต่อเนื่องไม่ยอมหยุดสักที นั่นก็คือเรื่องของการให้รูอากาศหรือการระบายอากาศนะครับ เมื่อไหร่ที่ในโรงเรือนเราหลังจากตัดใยแล้วมีการเดินเส้นใยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือเริ่มเห็นเส้นใยเดินมาอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าในโรงเรือนของเราสภาพอากาศที่หมุนเวียนหรือออกซิเจนในโรงเรือนของเรา มันไม่เพียงพอที่เห็ดจะสามารถติดเม็ดได้ หรือนะครับเกิดจากความร้อนสะสมจากตัววัสดุเพาะมากเกินไป เราก็ต้องไปดูนะครับว่าในชั้นเพาะอุณหภูมิมันสูงเกินไปหรือเปล่าเกินจาก 35 องศา เป็นระยะเวลานานหรือเปล่า หรือไปแตะ 38 องศาเป็นระยะเวลานานหรือเปล่า ต้องไปดูประหลอดตัวที่มันเสียบกับชั้นเพาะไว้นะครับ นี่ข้อที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็ต้องดูว่าการให้รูอากาศของเรามันเหมาะสมหรือเปล่าที่เห็ดมันจะไม่สามารถเดินใยได้นะรูอากาศเพียงพอไหมการให้อากาศเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเปิดโรงเปิดรูระบายอากาศ ทุกอย่างมันยังไม่พอเราก็ต้องเพิ่มการยกชายผ้าขึ้น เพื่อเติมอากาศลองเติมอากาศเยอะๆดูในช่วงแรกที่เห็ดหลังจากตัดใยไป ถ้าเส้นใยหยุดแล้วเริ่มยุบลงไปแสดงว่าอากาศเพียงพอให้รักษาระดับอากาศนั้นไว้ จนกว่าเห็ดจะติดเม็ด ถ้าแห้งก่อนให้ลดน้ำนะครับสำหรับฤดูร้อนนะครับ สามารถลดน้ำได้เต็มที่ใครที่อยากลดน้ำหยดใต้ชั้นลดเลยนะครับ ไม่ต้องไปกักน้ำมันจะไม่เหมือนหน้าหนาวกับหน้าฝนนะครับ การหว่านเชื้อเห็ดนะครับ สามารถลดน้ำทับเชื้อเห็ดได้อย่าง เต็มที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ละอองฝอยแค่ชั้นเพาะติด แค่เชื้อเห็ดติดชั้นเพาะนะครับ สามารถรดน้ำได้เลย เพื่อป้องกันการเดินใยฟูมากเกินไป จะทำให้การตัดใยของเราทำได้ยากนะครับ เราจะเน้นให้เส้นใยเดินลงวัสดุเพาะ และเส้นใยฟูบนชั้นน้อยที่สุดนะครับสำหรับฤดูร้อนนะครับ และเป็นการเติมความชื้นให้ชั้นเพาะด้วย เพราะว่าฤดูร้อนการระเหยความชื้นในชั้นเพาะจะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจาก 1. สภาพแวดล้อมที่อากาศด้านนอกความชื้นสัมผัสต่ำ สภาพแวดล้อมที่อากาศแห้งเกินไป 2. มีลม 3. มีความร้อนมากเกินไปทำให้วัสดุเพาะซึ่งเป็นเปลือกมันเนี่ยดันความชื้นออกชั้นเพาะได้ไวมากนะครับ โดยเฉพาะใครที่ใช้กากล้างล้วนๆโปรดระวังข้อนี้ให้หนักนะครับ ถ้าใช้กากล้างให้ผสมกากแป้งให้มาก อัตราส่วนล้าง 60 แป้ง 40 หรือล้าง 50 แป้ง 50 ก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ในใครที่สงสัยว่าทำไมภายในระยะเวลา 3 วัน 5 วัน 7 วันทำไมเห็ดยังไม่ติดเม็ดเหมือนที่เคยทำผ่านๆมานะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะ เพราะอะไรนะครับ อย่างที่ไล่เลียงเหตุการณ์มานะครับ พอจะจับประเด็นได้ว่า 1. ความร้อนมันสูงเกินใช่ไหมความร้อนมันอาจจะสูงเกินเกิดจากอะไร โดยเฉพาะคนที่ใช้ล้างกับแป้งนะครับ 1. ใส่วัสดุเพาะที่หนาเกินไป 2. นะครับ เกิดจากการหมักเปลือกมันที่ด่วนเอาขึ้นมากเกินไปทำให้วัสดุเพาะมีความร้อนที่สูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะเจอในส่วนข้อที่ 2 มากที่สุดที่โทรมาหาผมนะ เจอในส่วนข้อที่ 2 มากที่สุด ใช้ล้างกับแป้งหมัก 5 วันอย่างนี้นะครับ หมัก 7 วันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนโทรมาถามผมว่าทำไมเห็ด15 วัน 10 วันยังไม่ติดเม็ด ผมก็ถามย้อนกลับไป หมักเป็นเปลือกอะไรเขาก็จะบอกล้างกับแป้ง ล้างล้วนบ้าง ผมก็จะถามว่าหมักมากี่วันหมักมานานแล้วหมักมานานแล้ว ผมก็ถามกลับไปกี่วันครับ5 วัน 5 วันเอาขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ถามต่อว่าคำถามต่อไปผมถามต่อว่า แล้วเปลือกมันที่เอามาเนี่ยมีความสดใหม่ขนาดไหนที่เอามาหมัก 5 วันแล้วเอาขึ้นคำตอบคือเป็นเปลือกล้างที่ต่อคิวเอาแล้วเปลือกล้างเนี่ยเพิ่งหลุดจากเครื่องมาแล้วมาหมักแค่ 5 วันแล้วขึ้นเลย นั่นหมายความว่าอะไร กระบวนการหมักยังไม่จบครับ ตรงนั้นมันเพิ่งเริ่มปฏิกิริยาที่เริ่มจะขั้นแรกของกระบวนการหมักด้วยซ้ำเพราะว่าเปลือกมันมันสดมันใหม่รดน้ำหมักไปหมักไป 4 วัน 5 วัน ปฏิกิริยาการออกซิเดชันต่างๆ ที่จะขับไล่แก๊สแอมโมเนีย หรือแก๊สมีเทนต่างๆเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มถึงเปลือกมันมันจะคล้ำไปแล้ว หรือมันจะเริ่มดำไปแล้ว แต่จริงๆแล้วยังไม่พร้อมนะครับ มันยังไม่พร้อม ถ้าเปลือกมันมาใหม่ๆ แบบล้างกับแป้งผมแนะนำเลย ไม่ควรหมักต่ำกว่า 10 วันนะครับ ไม่ควรหมักต่ำกว่า 10 วัน แต่ทุกๆ 3 วันนะครับ ต้องมีการกลับกรอง ถ้า 10 วันยังหมักแล้วใช้ยังไม่ได้ ให้หมักต่อไปอีก 2 วัน แล้วกลับกรองดูอีกที ถ้าพร้อมค่อยขึ้นชั้นเพาะนะครับ การหมักนานมีประโยชน์อะไรในฤดูร้อน การหมักนานๆเนี่ยมันจะช่วยลดอุณหภูมินะครับ ในวัสดุเพาะที่เป็นเปลือกร้างคุณสมบัติของเปลือกร้างคืออะไรไปดูมีความร้อนสูงสูงมากนะครับ แล้วก็ มันจะให้ความร้อนที่คงที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นเมื่อสภาพแวดล้อมฤดูร้อนพอคิดภาพออกนะครับ ฤดูร้อนอากาศร้อนจัด พอร้อนเข้าไปกระทบเปลือกมัน เปลือกมันมีความร้อนที่ เปลือกร้างสามารถสะสมความร้อนได้นาน แล้วค่อยๆ ปล่อยความร้อนออกมา เมื่อร้อนข้างนอกไปบวกร้อนของเปลือกมันนะครับ เปลือกร้างซับความร้อนไว้เยอะกว่าปกติ พอตกตอนกลางคืนนะครับ มันก็ค่อยๆ ปล่อยความร้อนเนี่ยออกมา แต่เป็นความร้อนส่วนเกิน เกินกว่าที่เห็ดฟางเขาจะสามารถติดดอกได้เข้าใจไหมครับ โดยส่งผลเป็นปฏิกิริยาคือหน้าชั้นเพาะของคุณมันจะแห้งไวนะครับลดน้ำเย็นนี้พรุ่งนี้เช้าหน้าชั้นเริ่มแห้ง นั่นหมายความว่าความร้อนสะสมในชั้นเพาะของคุณมันเยอะเกินนะ อันนี้สำหรับใครที่ 5 วัน 7 วันเป็นเปลือกร้างใหม่ๆ เอามาหมักแล้วขึ้นนะ ทีนี้พอเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นคืออะไร ต้องลดน้ำเรื่อยๆนะครับลดน้ำ2วันลดที 3 วันลดที เพื่ออะไร เพื่อลดอุณหภูมิ แต่ทีเนี้ยเมื่อน้ำถูกกับเปลือกร้างครับ มันจะทวีความร้อนมากกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะในระหว่างที่คุณนำเปลือกมันไปใช้ มันไม่ใช่จุดพีคสุดของความร้อนสูงสุดของกากร้างที่เขาจะเริ่มไต่ระดับลงมานะครับ เรื่องของกราฟของความร้อนของเปลือกมันมันจะเหมือนภูเขานะครับ มันจะค่อยครั้งแรกที่มันตกจากเครื่องมันจะเย็น พอเริ่มกระบวนการหมักมันจะร้อนขึ้นมาอย่างนี้ มันจะเป็นภูเขาด้านบนปุ๊บ ด้านบนสูงสุดครับ แต่ ที่หลายคนเอามาใช้คือความร้อนมันเพิ่งอยู่แค่นี้เองนะครับ ต่อมากว่าจะ เห็ดจะออกนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอระยะเวลาอีกครึ่งหนึ่งกว่ามันจึงไปถึงยอดพีระมิด พอไปถึงยอดพีระมิดนะครับ กลายเป็นว่าต้องรอไปอีกหลายวัน พอรอไปอีกหลายวันปุ๊บเสี่ยงที่เห็ดจะออกช้า จากปกติ 3 วัน 5 วันติดเม็ดจะกลายเป็นว่ากว่าจะถึงยอดพีระมิดตรงนี้นะครับ มันก็จะกินเวลาทิ้งไปอีก กลายเป็นว่ายิ่งรีบยิ่งเสียเห็ดนะครับ แต่ใครที่หมักระยะเวลาไป 10 วันนะครับ ความร้อนมันจะโดดขึ้นไปสูงสุดนะครับ โดดขึ้นไปใกล้เคียงหรือสูงสุดของยอดพีระมิดหรือยอดภูเขาแล้ว ความร้อนมันจะ drop ลงมา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เห็ดฟาง มันจะสามารถติดเม็ดได้พอดีแล้วติดสวยด้วย เพราะฉะนั้นการหมักระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันจะทำให้โอกาสที่ได้เห็ดหรือการติดเม็ดเนี่ยเป็นไปตามรอบปกติได้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งกระบวนการหมักนะครับ จนทำให้เสียงานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งปัญหาการนำมาใช้ก่อนในระหว่างที่ความร้อน ของเขาเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดสูงสุด มันจะทำให้เกิดแก๊สมีเทน แก๊สแอมโมเนียนะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องราขาวมาในชั้นเพาะ ถึงจะอบได้ 80 องศาก็ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหมักให้ถึงที่สุดของความร้อนของเขาก่อน แล้วให้ความร้อนเขามันค่อยๆ drop ลงมา พอความร้อนของเขามัน drop ลงมานะครับ มันก็จะทำให้เห็ดฟางเนี่ยมันอยู่ในสภาพอากาศหลังจากตัดใยที่เขาสามารถติดดอกและเกิดดอกได้ นั่นก็คือตั้งแต่ 36 องศาหรือ 35 องศาลงมา แล้วความร้อนเขาจะลดลงมาเรื่อยๆ แล้วเห็ดฟางจะค่อยๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จนเต็มแปลงนะครับ แล้ว การหมักนานๆเนี่ยมันจะทำให้สารอาหารในเปลือกมันเนี่ยออกมาเยอะ แล้วเห็ดฟางเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้โดยทันที แล้วดอกเห็ดจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นในฤดูร้อนเมื่อมีความร้อนภายนอกเยอะนะครับ เปลือกมันของเราต้องหมักให้ความร้อนเหลือน้อยกว่าปกตินะครับ หรือหมักให้สมบูรณ์เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าหมักนานแล้วความร้อนจะหมดไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าความร้อนด้านนอกคือสภาพแวดล้อมมันช่วยนะครับ แล้วเปลือกมันให้ความร้อนมันต่ำไว้ เพราะว่าเวลาแดดมันออกมาเนี่ย กากมันเหล่านี้มันจะดูดซับความร้อนจากภายนอกไปเก็บ แล้วมันจะพอดิบพอดีครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหมักไม่สมบูรณ์นะครับ เราหมักแล้วเราเร่งนะครับ ความร้อนเปลือกมันบวกความร้อนข้างนอก และความร้อนที่อบในโรงเรือนนะครับ มันจะทวีคูณกันทำให้เห็ดของเราบางคน 15 วันเห็ดยังไม่ออก จนท้อว่าเห็ดจะออกหรือไม่ออก บางคนกลายเป็นหนังหมู เส้นใยเป็นผังผืดนะครับ เห็ดก็ไม่ออกจนได้ต้องเอาคราดคูดกว่าจะรอเห็ดออกมาอีกก็รออีกเป็น 10 วัน อย่างเงี้ยครับ กลายเป็นว่ายิ่งเร่ง ยิ่งรีบยิ่งทำให้เราเสียโอกาสทำให้เรายิ่งไม่ได้เห็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอฝากไว้เลยนะครับ จากใจเลยขอฝากไว้เลยว่า ใครที่จะเพาะเห็ดด้วยล้างกับแป้ง ได้เห็ดดีแน่นอน แต่ว่ากระบวนการหมักนะครับ คุณต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าทำขั้นตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ห้ามกระโดดไปอีกขั้นตอนอื่นโดยเด็ดขาด มันจะกลายว่ายิ่งเร่งยิ่งเสียนะครับ รออีกสักหน่อยใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆแล้วได้เห็ดสวยๆดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรู้ในส่วนนี้ขอพูดพอสังเขปเพียงแค่นี้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาลงกัน ใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้ จะมาทำคลิปตอบให้นะครับสำหรับปัญหาเรื่องการเพาะเห็ดฟางนะครับ คลิปนี้เคลียร์เฉพาะเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำใหม่ ฟังซ้ำใหม่ แล้วก็ไปสังเกตของตัวเองในโรงเรือน ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของทางฟาร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ